ไปเล่นเซิร์ฟปังปอนอีกแล้ว อันนี้โปรแน่ๆวันนี้กูถ่ายโปรแน่ๆไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ
ไม่เหมือนคลิปที่แล้วครับ15เป็นลูกซอง73นัดครับคลิปนี้มีลูกซอง73นัดครับ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
พร้อมกับแม็กลูกซองมี52นัดครับ
วิลเลียนมันตายแล้วเหรอวิลเลียนอะ
เออ
เออ
กูเก็บไปแค่
เอาละ แล้ว M107 อ่ะ
บอก
โอ้โห
M107 แล้วมันไม่ได้ถือ
ข้างบนดาดฟ้าอยู่ด้านบนเต็มเลยดาดฟ้าตึกนู้นอะ
ไอเนี่ย M107 ตกยุงเนี่ย
เออ 107
ดาดฟ้านู้นเต็มเลย เดี๋ยวกูโดแป๊บนึง
ฟ้าไหนวะ
โดข้ามแบบ
บอลรู้ป่ะลูกกระสุนลูกซองกูมีเท่าไหร่73นัดกับแม็กอีก52นัด
กูเคยเจอแล้ว เฮ้ยสกากู
เฮ้ยกู บาเลตอยู่นู้นอะ
ไหนขอบาเลตหน่อย
เอาสกาป่ะ บาเลตอยู่นู้นตรงศพนู้นอะ
กูได้อุ้ยมีคนฟันมึงเหรอ
อุ้ย
เอา เออเออเฮ้ย
เอ้า เฮ้ยกูคิดว่าเป็นมึงไว้บอลไอ้สัตว์
เอาบอส
เออนี่ไงได้ชื่อมาแล้วมันฟันรัว
ไอ KO เนี่ยนะ
ขีด KAO มึงโดนแบนแน่
งานเข้ากูแล้ว
มึงโดนแบนแน่
งานเข้ากูแล้ว
วิลเลียน
เฮ้ยนายนะไอคนชื่อ KAO วิลเลียนอ่ะมันมีสไนให้73นัดด้วยนะมีบาเลตรัวด้วย
เออ
เฮ้ยแม่งยิงบาสใส่กูไอ้เหี้ย
เฮีย ดูเดี๋ยวดูมันยิงรัวมันยังเห็นขามันตอนนี้เห็นขามันมาวินออกให้มันยิงรัวดิ
เออออกไปให้มันยิงเลยให้มันโดดมึง drop ปืนข้างในอ่ะ
อ่า
โหดูแม่งยิงดิเฮีย
ลงไปนอนเลย
เออเฮียบายบายครับ
เมื่อกี้กู